ทางนี้ก่อนค่ะ คุณพี่คะมาทางนี้ก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะ
อ่าเดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่าการบูชาแผ่นดวงคืออะไรบูชาทำไมทำไมต้องบูชา
ขอบคุณค่ะเนี่ย ขอบคุณครับเนี่ยขอบคุณครับ
อันนี้จารึกชื่อบูชาแผ่นดวงกับหนูก่อนไหมคะอ่าเงินเข้าวัดทุกบาททุกสตางค์เลยนะคะอันนี้
อ่าไป ไปขึ้นข้างบน มุกยิงตรงนี้หน่อย
อันนี้ชุดละหนึ่งร้อยค่ะ จารึกชื่อสกุลแต่ว่าไม่มีโอนนะ
มุก
ต้องใช่แต่แต่ตรงนู้นนะคะมี เอ ที เอ็ม ใกล้ๆนี่เลยตรงนี้เลยใกล้ๆเลยมี เอ ที เอ็ม อยู่อ่า
โอเค
ตีแล้วสามรอบ
<laughs>
ฟังอาจารย์บอก เออ ต้องไปจับ เออ สามรอบดังๆ
วันนี้มาทำบุญที่วัดภูเขาทองค่ะ หรือเรียกว่า
มีบุญเยอะ
สาธุ
แม่มันรีบ มีที่แฟนอยู่ไหนแม่
ไม่เห็นที่แฝน
ไป มาลงมา
เชิญนะคะมาร์คอธิษฐานไปด้วยนะลูก
อันไหนยากแบบไหนอ่ะ
ใช่
ขอให้มัดแข็งแรงขอให้มัดเก่ง
อธิษฐานในใจก็ได้ลูก สาธุ อ่ะยิงห่างหน้ามาหน่อย มุกห่างหน้ามาหน่อย พ่อห่างหน้ามาหน่อย เร็วๆเขาลอกทะครึ่งอยู่ ห่างหน้ามาหน่อย โอเค ขอบคุณค่ะ
มึงจะนับขั้นนะ
นับเลยลูก
อ่าสวยมากเลยนะคะเฮงๆปังๆนะคะสวัสดีปีใหม่กับทุกๆท่านด้วยนะคะ
จะครึ่ง จะครึ่งไปยอดนู้นเลยค่ะ
วันนี้ใครที่มาถึงแล้วแต่ยังไม่ได้บูชาแผ่นดวงถือว่าพลาดมากๆเลยนะคะ เพราะว่าหนึ่งปีมีแค่หนึ่งครั้งเท่านั้น คุณพี่คะก่อนเดินขึ้นพระบรมบรรพตคุณพี่มาจารึกชื่อสกุลแผ่นดวงก่อนดีไหมคะ เพื่อที่จะเอาดวงของตัวเองนะคะขึ้นไปยังพระบรมบรรพตภูเขาทองด้านบนด้วยนะคะ เราเสริมสิริมงคลกันนะคะ เสริมสิริมงคลกันต้อนรับปี
มัม มาร์คมด เจ้ามดน้อย เจ้ามดน้อย มาร์คมดน้อย ฮะ
น้ำตกเก้าชั้น
มองมืดแล้วมองไม่เห็นแล้วเก้าชั้นก็ เออ เดินไม่ไหวละ
มันก็ต้องลงทางนี้ถูกป่าวะ